Zusammen. <laughs> เด็กน้อยฝรั่งเป็นตาฮัก
Hm.
<laughs>
Mein Gott.
อย่ามากอดมาแกดนะ อืม เด็กน้อยฝรั่งเป็นตาฮัก เอา เอาลงไปนกกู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 อยู่นั่นแหละ
Taube.
นกเขาเหรอ
Mhm.
Thailand speak นกเขา เตาไป นกเขากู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  These people, you want to speak these people are make holiday, not overtime at home.
Holiday every day.
<laughs> Where?
Not work, not see.
These people.
Bigger.
Hmm, not holiday. ตึกพี่น้อง <laughs> ตึกทางหลัง ตึก วิว Who is auto from Toyota?
Son.
เอา ห้องแอแอเป็นตาสั่งแท้ นกกา กานกนกกา แอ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 ย่างไปในเมือง กลับมาจากไปเที่ยวแล้ว มาถึงตอนเที่ยง
Aber
กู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  You not walk in and you get sick, come to me. ไม่ you walk before and you come in fame. <laughs> ไปเดินก่อน
Stopp einmal. Kann nicht einmal ohne.
No.
Sehr schlimm, jede Bewegung muss im Film.
Yeah, why not?
Film bei Schlafen auch noch laufen.
I shape for film for myself.
Oh mein Gott.
I must make film.
Kopf noch da.
อือฮึ
Kopf.
<laughs> This Oma she walk with is so fast.
Mhm, Danny.
วา วากินวากิน โอ้ย กินโคกละเลอพี่น้อง
Eukalyptus.
Where? ไหน That's not eucalyptus.
Was ist das dann?
I don't know.
Einmal Stechpalme.
แตกเผาไหม
Mhm.
มาคอริปตุดคอริปตุด
Eukalyptus.
ยังไงเราออกกำลังกายเอารถเข็น แก้มข่อยเป็นบุ้มบุ้มมั้งบ่แม่นฝ้าเด้พี่น้องหม้องนี้บ่แม่นฝ้าเด้มันเป็นแก้มบุ๋ม <laughs> บ่แม่นฝ้าเด้ยามไลฟ์สดเบิ่งคือฝ้ามันบ่แม่นฝ้ามันเป็นแก้มบุ๋มแหมหม้องนี้แหมเป็นโหนกแก้มแล้วเป็นแก้มบุ๋มมันเลยเป็นคุ้มมุม <laughs> ย่างเลาะเนี่ยเราย่างอ้อมเรือนเราออกกำลังกายผู้เฒ่ามาเอาดอกไม้แล้วเข้าในเรือนพู้นวิว
Beere da,
หืมอืม this one not can eat.
Vogelbeere.
Yeah, but not can eat. ผู้เฒ่าแม่ใหญ่รถเข็นป๊อบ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 พู้นทางย่างมา
Beere.
ฮะ
Lisi.
กัม
Meine Lisi, diese,
company from now they not
diese Auto Lisi. <laughs>
now they not make company ฮะ Before company
Der change, ja.
ฮะ
Hier inside change.
Yeah, before have company here meeting.
Büro hier jetzt Gras vorne.
Yeah, but now have not.
Mhm.
ไปเที่ยวมอนเตอร์เมื่อวานเวลาส่ำนี้ย่างอยู่มงเตอร์เกามงเตอร์ this time, but now we walk in Thun <laughs> แถวบ้านเจ้าของอยู่พี่น้องหม้องนี้แถวกะสาวกาฬสินธุ์อยู่ประจำเมืองทูนเนาะพี่เกาดูดิ This is Thun ปาดดูดิ
Ja, Montreux.
ดูดิ look สวัสสุกา this one บ้ามสวัสสุกาบ้ามฟิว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 ต้นลูกพลัมพี่น้องดกงากองของน้องอยู่ แต่ว่าของเขาเจ้า <laughs> ปีนี้สาวกาฬสินธุ์บ่ได้เก็บลูกพลัมเด้อพี่น้อง เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นขายยกบ้านให้พี่สาวเพิ่นแล้วพี่สาวเพิ่นเลยให้คนเช่าก็เลยบ่ได้ไปเก็บคือเก่าเด้อผลไม้ไปไม่ได้เพราะว่ามีคนเช่าอยู่แล้วอ่ ขี่รถแท็ก Why and we not take like this?
Ganz
<laughs> No, so easy.
Was hat Velo? Velo.
Why not take Velo สนะ ขี่รถติเน็ต ไปเร็วกว่าย่างอีก
Ja, zurück Velo holen, komm.
อื้อ
<laughs>
You so bad.
Ja, Zeit, du, wer regen kann, kann mit Bus, kein Problem.
แท็กซี่ก็ได้ fünfzehn Franken แท็กซี่
Aber oder Bus,
อือฮึ
noch billiger, sechs Franken.
อือฮึ อือฮึ Not sick เด้ two people seven.
Raketen.
Yeah. อยู่แต่หม้องอยู่หลายไปหันไปนี่ไปเที่ยวหม้องหันหม้องนี้จักหน่อยแล้วก็จั่งบ่เบื่อเนาะ อยู่แต่บ้านอยู่แต่ช่องหลายก็เบื่อ ไปหม้องอื่นนำ สิได้ไปซื้อไม้อันนี้อยู่ดอก ไม้กันสั่นไลฟ์สดอยู่ดอกพี่น้อง ซื้อไม้กันสั่นไลฟ์สด จั่งสิบ่ดิ้นแดบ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 เนาะ อันนี้ก็ดิ้นบ่บุบ่รู้บ่ดิ้นดอกมั้ง คนขี่จักรยานมา
Doch,
ด็อก
kann auch ganz sehr gut, ganz,
ด็อกด็อก แวกกัน
ganz.
ลงกันเด้อพี่น้องบ๊ายบาย
Ganz.